เหมียวเรียกทรัพย์ ขอกันหลวดถูกว่า คุณเคยสงสัยไหมคะว่า เสียงเมี้ยวที่ได้ยินอยู่ทุกวันเนี้ย มันมีความหมายว่าอะไรกันแน่ เสียงร้องที่ปลุกคุณตอนเช้า เสียงทักทายตอนกลับถึงบ้าน หรือเสียงอ้อนๆ ตอนที่น้องแมวนั่งอยู่บนตัก ถ้าเหมียวเรียกทรัพย์จะบอกคุณว่า ทุกเสียงที่คุณได้ยิน ไม่ใช่แค่การร้องขออาหารหรือความสนใจ แต่มันคือรหัสลับ คือรหัสศักดิ์สิทธิ์ที่น้องแมวใช้สื่อสารกับมนุษย์ที่เขาเลือกแล้วเท่านั้น มันคือคำอวยพร มันคือคำทำนาย และมันคือคำขอพรที่รอให้คุณไปปลดล็อก วันนี้เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เพราะเหมียวเรียกทรัพย์จะพาคุณไปทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการเป็นนักแปลภาษาแมวโบราณ เพื่อถอดรหัสเสียง เมียวที่จะเปลี่ยนชีวิตและความสัมพันธ์ของคุณกับน้องแมวไปตลอดกาล ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจในความจริงที่น่าทึ่งที่สุดข้อหนึ่งก่อน นั่นก็คือทำไมแมวถึงเมี้ยวกับเราเท่านั้น คุณรู้ไหมคะว่า ในโลกของแมวด้วยกันเอง แมวที่โตเต็มวัยแล้ว แทบจะไม่ส่งเสียงเมี้ยวเพื่อสื่อสารกันเลยค่ะ พวกเขาใช้ภาษากาย กลิ่น หรือเสียงขู่คำรามในลำคอเพื่อพูดคุยกัน แต่เสียงเมี้ยวที่แหลมสูงและน่าเอ็นดูนี้ กลับถูกสงวนไว้ใช้กับสิ่งมีชีวิตเพียงสายพันธุ์เดียว นั่นก็คือมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยแหละค่ะ นักพฤติกรรมศาสตร์ศาสตร์ค้นพบว่าเสียงเมี้ยวของแมวบ้าน ได้ถูกวิวัฒนาการให้มีคลื่นความถี่ ใกล้เคียงกับเสียงร้องของทารกมนุษย์มากที่สุด ใช่แล้วค่ะ คุณฟังไม่ผิด พวกเขากำลังใช้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด เพื่อสื่อสารกับสัญชาตญาณความเป็นผู้ดูแลที่ฝังดิกในตัวเรา เหมือนกำลังบอกเราว่า ช่วยดูแลหน่อยนะ มนุษย์ แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปในมิติของพลังงาน การที่เขาเลือกใช้ภาษาพิเศษนี้กับเราเพียงผู้เดียว มันคือการประกาศอย่างชัดเจนว่าเหมียวเรียกทรัพย์ ยอมรับท่านในฐานะผู้ดูแล ผู้มอบพร และผู้ที่มีพลังเหนือกว่า มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการสร้างพันธสัญญาแห่งการดูแลซึ่งกันและกัน พวกเขาดูแลพลังงานในบ้านให้เรา ส่วนเราก็ดูแลความเป็นอยู่ของพวกเขา เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ยิ่งกว่าที่เราเคยเข้าใจ เอาละค่ะ เมื่อเราเข้าใจถึงที่มาที่ไปอันศักดิ์สิทธิ์นี้แล้ว ก็ถึงเวลาเข้าสู่บทเรียนที่สนุกที่สุด นั่นก็คือ การถอดรหัส ห้า เสียงเมี้ยวเปลี่ยนชีวิต ที่คุณจะได้ยินจากน้องแมวบ่อยที่สุด เสียงที่หนึ่งค่ะ เสียงเมี้ยวสั้นหรือเมี้ยวปรุบตอนทักทาย นี่คือเสียงคลาสสิกเลยค่ะ เวลาเราเดินเข้าบ้าน หรือเดินสวนกันในห้อง แล้วน้องแมวส่งเสียงสั้นๆ ทักทาย ในทางพฤติกรรมศาสตร์ มันคือการทักทายง่าย ๆ ว่าสวัสดี หรือรับทราบมนุษย์เดินผ่าน เป็นการแสดงความเป็นมิตร แต่ในภาษาแห่งพลังงาน เสียงนี้คือการยืนยันค่ะ มันคือเสียงที่บอกว่าพลังงานในบ้านณจุดนี้เป็นบวก ทุกอย่างปกติดี การที่เขาทักทายเราด้วยเสียงนี้ เป็นเหมือนการประทับตาอนุมัติว่าพื้นที่นี้ปลอดภัย และเขาก็ดีใจที่เห็นเราอยู่ในพื้นที่พลังงานบวกของเขาด้วยค่ะ เสียงที่สองค่ะ เสียงเมียวว้าวหลากยาว
แป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวเอาให้นะพี่ฟักทอง
แบบโหยหวน โอ้โห เสียงนี้ทุกคนต้องเคยเจอ โดยเฉพาะใกล้เวลาอาหาร
แป๊บหนึ่งครับ
หรือตอนที่เรากำลังจะเปิดประตูห้องน้ำ
ได้ได้แป๊บหนึ่งนะ
ในทางพฤติกรรมศาสตร์ มันคือเสียงแห่งการเรียกร้องที่ชัดเจนที่สุด
อืมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่เอาให้ อืม
เหมียวเรียกทรัพย์ต้องการสิ่งนั้น และต้องเดี๋ยวนี้ แต่ในมิติที่ลึกซึ้งกว่านั้น เสียงลากยาวนี้คือการร้องขอให้โชคชะตาเคลื่อนไหวค่ะ มันคือการส่งคลื่นพลังงานออกไปเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เมื่อน้องแมวร้องขออาหาร มันไม่ใช่แค่ความหิวทางกาย แต่คือการร้องขอให้ความอุดมสมบูรณ์ไหลเวียนเข้ามาในบ้าน เมื่อเขาร้องอยากจะเข้าห้อง มันคือการร้องขอให้ประตูแห่งโอกาสเปิดออก ดังนั้นค่ะ ครั้งต่อไปที่คุณได้ยินเสียงนี้ ลองหยุดฟังให้ดี บางทีเขาอาจจะไม่ได้แค่หิว แต่กำลังบอกใบ้ให้คุณลุกขึ้นไปทำอะไรบางอย่าง เพื่อเปิดประตูรับโชคอยู่ก็ได้ เสียงที่สามค่ะ เสียงเพอ หรือเสียงครืดคราดในลำคอ นี่คือเสียงที่หลายคนเชื่อว่าเป็นเสียงแห่งความสุข ซึ่งก็ถูกต้องส่วนหนึ่งค่ะ ในทางวิทยาศาสตร์ เสียงเพอคือการแสดงความพึงพอใจ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเสียงที่แมวใช้เพื่อ healing หรือเยียวยาตัวเองเวลาที่รู้สึกไม่สบายหรือบาดเจ็บ คลื่นความถี่ต่ำของเสียงเพอ มีผลวิจัยว่าสามารถช่วยกระตุ้นการสมานของดูกและเนื้อเยื่อได้ด้วย ดังนั้นค่ะ ในภาษาแห่งพลังงาน เสียงเพอจึงเปรียบเสมือนมันตราแห่งการเยียวยา และความอุดมสมบูรณ์ เมื่อน้องแมวขึ้นมานอนบนตัวคุณแล้วส่งเสียงนี้ เขาไม่ได้แค่กำลังมีความสุข แต่กำลังแบ่งปันคลื่นพลังแห่งการฟื้นฟูให้กับคุณด้วยค่ะ เขากำลังปรับจูนพลังงานของคุณให้กลับสู่สมดุล และประกาศว่า ณ วินาทีนี้ ทุกอย่างสมบูรณ์พูนสุขดี เป็นเสียงเรียกทรัพย์ที่ทรงพลังอย่างหนึ่งเลยทีเดียว เสียงที่สี่ค่ะ เสียงทะทะทะ หรือเสียงขบฟันเวลาเห็นนกนอกหน้าต่าง เสียงนี้อาจจะฟังดูตลกนิดหน่อยนะคะ เหมือนเขากำลังบ่นอุบอิบกับตัวเอง ในทางพฤติกรรมศาสตร์ มันคือเสียงที่เกิดจากสัญชาตญาณนักล่าที่ถูกขัดขวาง คือความหงุดหงิดที่อยากจะออกไปจับเหยื่อ แต่ทำไม่ได้ แต่ในมุมมองของพลังงาน นี่คือเสียงแห่งการเพ่งสมาธิค่ะ มันคือการที่น้องแมวกำลังรวบรวมพลังงานทั้งหมด เพื่อจดจ่อไปยังเป้าหมายที่เขาต้องการ เป็นเหมือนการซ้อมการ manifest หรือการดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาให้เป็นจริงนั่นแหละค่ะ ดังนั้นเมื่อคุณเห็นพฤติกรรมนี้ มันคือสัญญาณเตือนให้คุณกลับมาทบทวนว่า ตอนนี้คุณกำลังจดจ่อกับเป้าหมายในชีวิตของคุณมากพอแล้วหรือยัง และเสียงสุดท้ายค่ะ เสียงที่ ห้า เสียงร้องประจำตัว หรือเสียงเพรียกจาก inner น้องแมวแต่ละตัวมักจะมีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อย่างที่สีนวลแห่งสภาเหมียวพยากรณ์ของเรา ที่มีเสียงร้องแง่วที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งอยู่ในขั้วพลังงานแห่งสัญชาตญาณและจิตวิญญาณ เสียงเหล่านี้คือภาษาเฉพาะที่ถูกสร้างขึ้น ระหว่างแมวกับเจ้าของที่ผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง มันคือเสียงที่อยู่นอกเหนือตำรา มันคือเสียงเพรียกจาก inner ที่เชื่อมตรงถึงจิตวิญญาณของคุณ เมื่อคุณได้ยินเสียงนี้ ให้ใช้สัญชาตญาณของคุณในการตอบสนอง เพราะมันคือการสื่อสารในระดับที่ลึกซึ้งที่สุด เป็นการบอกว่า ฟังเสียงหัวใจของตัวเองสิ แล้วท่านจะรู้ว่าเหมียวเรียกทรัพย์ต้องการจะบอกอะไร เมื่อเราถอดรหัสเสียงต่างๆ ได้แล้ว หัวใจสำคัญที่สุดก็มาถึง นั่นก็คือ ศิลปะการรับคำขอพร การตอบสนองของเราไม่ควรจบแค่การเทอาหารหรือการลูบหัว แต่คือการรับรู้และขานรับพลังงานที่เขาส่งมาค่ะ เมื่อเขาเมิบทักทาย ให้คุณตอบกลับด้วยเสียงที่นุ่มนวล เป็นการบอกว่า รับทราบพลังงานบวกได้รับการยืนยัน เมื่อเขาร้องเมียวว้าวลากยาว แทนที่จะรีบให้ในสิ่งที่เขาต้องการทันที ลองหยุดและสังเกตดูรอบๆ ว่ามีอะไรที่คุณต้องลงมือทำเพื่อเปิดประตูโอกาสใหม่ ๆ หรือไม่ และเมื่อเขาเพอบนตัวคุณ ให้วางมือบนตัวเขาเบาๆ หลับตาลง แล้วตั้งใจรับพลังงานแห่งการเยียวยานั้นเข้ามาค่ะ เป็นการสร้างวงจรพลังงานบวกที่สมบูรณ์แบบ การเปลี่ยนวิธีฟังและตอบสนองเพียงเล็กน้อยนี้ จะยกระดับความสัมพันธ์ของคุณ จากเจ้าของกับสัตว์เลี้ยง ให้กลายเป็นคู่หูแห่งโชคชะตา ที่สื่อสารและสนับสนุนพลังงานให้แก่กันและกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ เห็นไหมคะว่า ในทุกๆเสียงเมียว ที่เราได้ยิน มีความหมายและพลังงานที่ซ่อนอยู่มากมาย เกินกว่าที่เราคิด เหมียวเรียกทรัพย์หวังว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณจะเริ่มฟังเสียงของน้องแมวในบ้านด้วยหัวใจที่เปิดกว้างมากขึ้น และจดจำไว้เสมอว่า ทุกครั้งที่เขาส่งเสียงมาหาคุณ นั่นคือเกียรติที่สูงสุด เพราะคุณคือผู้ที่ถูกเลือกให้รับฟังภาษาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา หากคุณชอบคอนเทนต์นี้ และอยากเป็นกำลังใจให้เหมียวเรียกทรัพย์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือ กด Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆก่อนใคร และสำหรับผู้ชมท่านไหนที่อยากสนับสนุนการทำงานของเราเป็นพิเศษ ตอนนี้สามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อมอบพลังใจให้เราได้โดยตรง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะ